เออ
มันก็บ่ค่อยได้กินดอกมะนาวมันก็แบบว่ามันก็จับเล่นเพราะว่าได้เอาซื่อๆอันนี้ว่ากินคักบ่มันก็บ่ได้กินคัก
มันเว้าคือมันนี่มาเลี้ยงครอบครัวเฮาคือว่ามันนี่ส่งเสียลูกเฮาได้คือว่ามันนี่เสียค่าเทอมให้มานานถ้ามานาวบ่ไปโรงเรียนน่ะมันจังยากกระดอกกระเดี่ย บ่ไปมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้เป็นด็อกเตอร์ดอกสิบอกไว้ให้ซะ
เพราะว่าได้เอาซื่อๆอันนี้ว่ากินคักบ่มันก็บ่ได้กินคัก
มันเว้าคือมันนี่มาเลี้ยงครอบเป๊ปซี่ว่าสิ เออ เนาะพี่น้อง เออมันก็แนมเห็นเออลูกมันกินโค้กเขาบ่กินบัดนี้ให้แต่ลูกกินน้ำเป๊ปซี่ว่าสิ เออ
มันก็บ่ค่อยได้กินดอกมะนาวมันก็แบบว่ามันก็จับเล่นเพราะว่าได้เอาซื่อๆอันนี้ว่ากินคักบ่มันก็บ่ได้กินคัก
มันเว้าคือมันนี่มาเลี้ยงครอบครัวเฮาคือว่ามันนี่ส่งเสียลูกเฮาได้คือว่ามันนี่เสียค่าเทอมให้มานานถ้ามานาวบ่ไปโรงเรียนน่ะมันจังยากกระดอกกระเดี่ย บ่ไปมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้เป็นด็อกเตอร์ดอกสิบอกไว้ให้ซะ เว้าหล่อนหลายกับเด็กน้อยนะ
อย่างที่คุณหมอแนะนำนะ ให้งดมือถือแล้วก็พาน้องทำกิจกรรม ทางที่ดีอย่าให้ขาดโรงเรียนบ่อยให้ไปโรงเรียนตลอดเขาไม่ได้ขาดเด้พี่น้อง เพราะว่าหลังๆมันก็ไปโรงเรียนตลอด นอกจากทางโรงเรียนวันหยุดเนาะ
บ่ไปมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้เป็นด็อกเตอร์ดอกสิบอกไว้ให้ซะ
เขาไม่ได้ขาดเด้พี่น้องเพราะว่าหลังๆมันก็ไปโรงเรียนตลอด
บ่ไปมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้เป็นด็อกเตอร์ดอกสิบอกไว้ให้ซะ
เขาไม่ได้ขาดเด้พี่น้อง เพราะว่าหลังๆมันก็ไปโรงเรียนตลอด
เด็กน้อยบ่ปกติกับบ่ปกติ คุณค่าเท่าเดิมมาแหละจากกูเบิ่งแล้วอะ ความฉลาดเฉลียวก็ บ่แม่นมันสิลื่นกันเพราะผลึก ก็เลยตัดสินใจไปหาเช่าบ้านราคา 3,000 กว่าบาท 4,000 บาทประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพื่อรักษาลูกให้หายเพื่อรักษาลูกให้หาย น้องจะได้เรียน โรงเรียนปกติ บ่ไปมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้เป็นด็อกเตอร์ดอกสิบอกไว้ให้ซะ